Audio Jungle.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้ผมก็ไม่ได้มารีวิวมือถือนะครับแต่ผมจะมารีวิวกล่อง Android TV นะครับตัวนี้เป็น Mi Box S นะครับหรือว่า Mi Box 4 แตกต่างจากตัว Android Box ที่ขายตามท้องตลาดนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น Android TV ที่ทาง Google สร้างขึ้นมาเอาไว้ใช้งานกับทีวีโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ของที่ขายในบ้านเรานะครับยี่ห้อแปลกๆมีหลายยี่ห้อมากไม่ว่าจะเป็น PSI อะไรนะครับมันเป็นระบบที่ทำขึ้นมานะครับเพื่อใช้กับมือถือแล้วก็เขาดัดแปลงมาใช้กับทีวีอีกทีหนึ่งนะครับทำให้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับมันก็จะเป็นแอปพลิเคชันมือถือเวลาใช้งานมันก็ใช้งานยากนะครับบางทีจะใช้รีโมทก็ไม่ได้เลยต้องใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดแทนนะครับซึ่งตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์ไม่จำเป็นต้องใช้คีย์บอร์ดนะครับเพราะว่าเขาทำขึ้นมาเพื่อ support กับทีวีนะครับควบคุมผ่านรีโมทได้เลยนะครับโอเค มาดูตัวกล่องก่อนนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเปิดมาภายในตาม step นะครับก็จะมีคู่มือที่เราชอบอ่านกันเป็นประจำนะครับผมก็แกะกล่องมาแล้วใช้งานมาแล้วประมาณเดือน2เดือนแล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะมีตัวกล่อง Mi Box นะครับดีไซน์ตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้สี่เหลี่ยมๆนะครับแล้วก็ขอบๆจะโค้งมนนะครับเครื่องเล็กนิดเดียวนะครับเท่าฝ่ามือผม แค่นี้เองนะครับบนสุดนี้นะครับจะมีโลโก้ MI นะครับที่มีสกรีนอยู่นะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นฐานรองไว้นะครับแล้วก็จะเขียน Mi Box อยู่ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น serial number นะครับขอบๆก็จะมีการเล่นเส้น ด้วยนะครับเล่นเส้นเด็กเส้น <laughs> ด้านหลังตัวเครื่องก็จะมีช่องเสียบหม้อแปลงนะครับ USB 1 ช่อง HDMI 1 ช่องแล้วก็มีช่องแจ็ค 3.5 มิลตัวนี้พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาค่อนข้างน้อยนะครับ USB มีแค่ช่องเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถไปซื้อหัวที่มันแยกออกมาเป็น2ช่อง3ช่องได้นะครับโอเค ภายในกล่องก็จะต้องมีรีโมทนะครับรีโมทตัว Mi Box นี่มันไม่ได้เป็นอินฟราเรดนะครับแต่มันจะใช้บลูทูธเชื่อมต่อนะครับทำให้ตัวรีโมทนี้นะครับเราสามารถควบคุมผ่านเสียงได้นะครับควบคุมตัว Google Assistant ได้เลยนะครับโดยการพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะครับหรือว่าจะพูดภาษาอาหรับภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นได้หมดเลยนะครับ Google เขารองรับทุกภาษาอยู่แล้วนะครับตัว Mi Box S มาแตกต่างจากตัวก่อนๆนะครับก็คือมันเพิ่มปุ่ม Netflix มานะครับเท่าที่ผมศึกษาดูมานะครับตัวก่อนๆนี้มันจะไม่มีปุ่ม Netflix นะครับมาตัวใหม่มันจะมีปุ่ม Netflix แค่นี้นะครับแล้วก็จะมีฟีเจอร์พวกอะไรอะดู 4K 60 frame rate ได้นะครับมี Google Cast built in มาในเครื่องโอเคแล้วก็อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็น หม้อแปลงนะครับเอาไว้จ่ายไฟ หม้อแปลงก็หน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็สาย HDMI นะครับสายคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับภายในกล่องก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกับทีวีกัน โอเค ผมก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็แค่เสียบสายหม้อแปลงไปนะครับ แล้วก็เสียบสาย HDMI เข้ากับกล้องแล้วก็เข้ากับทีวีนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ก่อนจะเปิดใช้งานนะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนในทีวีนะครับ เลือกช่อง HDMI ที่เราเสียบเมื่อกี้นะครับ ผมเสียบไว้ HDMI 1 ก็เลือก แค่นี้นะครับ เปิดมานี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น Android TV เหมือนกับ Smart TV Sony นะครับ ที่จริงเข้ามาครั้งแรกนะครับ มันจะมีให้เราตั้งค่าเหมือนกับมือถือเลยนะครับ เลือกภาษาตั้งเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ผมใช้งานมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องตั้งค่าเปิดมาก็จะเข้าหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่การควบคุมก็ง่ายนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน8.1 นะครับ ชื่อเป็น Mi Box 4 นะครับ แต่ในตัวกล่องเขาเขียนว่า Mi Box S ผมก็แนะนำนะครับ ใครที่จะซื้อ Mi Box ให้ซื้อตัวใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันได้ Android เวอร์ชันใหม่ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาการันตีจะได้รับการอัปเกรดเป็น Android 9 ด้วย สเปคตัวนี้จะใช้ CPU Cortex A53 นะครับ Quad Core การ์ดจอจะเป็น Mali 450 นะครับ แล้วก็ตัวแรมให้มาแค่2 กิก ROM ให้มาแค่8กิกนะครับ อาจจะมองว่ามันไม่ได้ให้มาเยอะนะครับ แต่เอาจริงๆ เราใช้งานจริงนะครับ เราก็ไม่ได้ลงอะไรมากมายนะครับกับทีวีเราก็ไม่ได้ไปลงเกมเหมือนกับมือถือนะครับ เราแค่ลงแอปพลิเคชันที่จำเป็นก็แค่นั้นนะครับ หน้าตาการตั้งค่านะครับ มันก็จะคล้ายๆกับมือถือ แต่มันทำขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายนะครับนี่ก็มี Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ตัวนี้รองรับแค่ 2.4 GHz นะครับ 5G ไม่ได้นะครับถัดมาก็จะมี Google Cast นะครับ Google Cast มัน built in Google Cast มาในเครื่องเลยนะครับ เราสามารถ cast ภาพจากมือถือขึ้นโดยตรงเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดอีกทีหนึ่งแล้วก็ตั้งค่าหน้าจอนะครับ บางที่ทีวีเราไม่ได้เป็น HDR นะครับ ก็สามารถมาใช้โหมดนี้ได้นะครับแปลงจาก SDR เป็น HDR นะครับ เปิดปิดได้ แล้วก็อันนี้เป็นเสียงนะครับ เสียงควบคุมทั่วไปนะครับ เสียง DTS ตัวนี้มีระบบ DTS ด้วย แล้วก็มี Dolby โปรแกรมรักษาหน้าจอนะครับ อันนี้มันจะเป็นยังไงอ่ะเหมือนสกรีนคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาเราไม่ใช้งาน 10 นาที 20 นาทีนะครับ มันจะเป็นภาพสลับไปสลับมา ตั้งค่าเวลาภาษาแป้นพิมพ์นะครับ ตัวนี้ก็พิมพ์ภาษาไทยอะไรได้นะครับ มันเป็น Android ง่ายนะครับ ถ้ามันไม่มีภาษาไทยเราก็สามารถเข้าไปโหลดใน Play Store อะไรได้นะครับนี่ก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วๆไปนะครับ เกี่ยวกับทีวี แล้วก็มันจะมีให้เชื่อมต่อบลูทูธเพิ่มนะครับ อันนี้ผมใช้ S9 นะครับ มันขึ้นอยู่ ผมเชื่อมต่อกับมือถือควบคุมกับมือถืออีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบลูทูธของรีโมทนะครับ มาดูหน้าตา UI เข้ามาที่แอปก่อน ตรงแอปนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงแอปทั้งหมดที่มีในตัว Android Box เรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับก็คือ Play Store ของทีวีนั่นเองนี่นะครับแอปมันก็จะมีแอปบางแอปที่เหมือนกับมือถือนะครับ มันจะแสดงเฉพาะแอปพลิเคชันที่ทำขึ้นมา support กับทีวีนะครับ อย่างเช่นพวกเกมนี่ก็แอปพลิเคชันต่างๆ ก็เป็นแอปที่เขาดัดแปลงแล้วนะครับ เพื่อใช้งานกับทีวี มันมีไม่เยอะเหมือนกับมือถือนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Android Box ที่ขายตามท้องตลาดนะครับ ตัวถูกๆ 700 800 500 ก็มีนะครับพันกว่า มันจะมีแอปให้โหลดเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแอปมือถือ ใช้งานมันลำบากนะครับ ต้องใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ แอปพื้นฐานนะครับ ตัวนี้ก็มีให้มาครบเลย GIF Al Jazeera นะครับ To Be Red Blue Red Blue นะครับพวกในฟลง Netflix อะไรมีหมดนะครับ Facebook Watch Spotify Bugaboo ก็มีนะครับ ผมใช้ Samsung ไม่ใช่ ผมใช้ Samsung Bugaboo อะไรไม่มีนะครับ มีนะครับ มีเยอะแล้วก็ใครที่ใช้ Kodi นะครับ Kodi ตัวนี้ก็ support นะครับ แต่ว่าให้ Android TV ไม่ใช่ว่าจะดู Kodi ได้ทุกตัวนะครับ ตัวที่สเปคต่ำกว่านี้ ผมเคยซื้อ Coocaa TV มานะครับแรมแค่กิกเดียว ใช้งาน Kodi ไม่ได้นะครับ แล้วก็ Netflix ก็ดูไม่ได้ ใช่ว่าจะเป็น Android TV ทุกรุ่นที่จะดู Netflix ได้นะครับ อยู่ที่ฮาร์ดแวร์ด้วยนะ แต่ตัวนี้ดู Netflix ได้สบายเลยนะครับ 4K อะไร มาหน้าแรกสุดนะครับ ก็จะมีshortcut นะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราจะเพิ่มแอปโปรดอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งค่า แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็น Netflix นะครับ มันก็จะแสดงมีหนังอะไรบ้างนะครับที่เราเคยดูนะครับ นี่ก็จะสามารถดูต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่เป็น YouTube ก็จะแสดงช่อง YouTube ที่เราชอบดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Red Bull นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ เราจะกำหนดให้มันปรากฏแอปไหนนะครับเราก็สามารถเปิดปิดได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ ความเร็วการใช้งานจากที่ใช้งานมาก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ดูผมกดรีโมทก็มารวดเร็วตามมือนะครับ แต่ก็จะมีบางครั้งที่มันมีอาการหนืดๆช้าๆนะครับหน่วงๆเวลาเราเปิดเครื่องใหม่ๆนะครับบางที่เราเปิดเครื่องไว้นานๆนะครับ standby ไว้นานๆ แล้วก็มาเปิดใช้งานต่อนะครับ มันจะมีอาการค้างๆจนต้อง restart นะ แต่ว่ามันจะมีนานๆครั้งไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ ตรงรีโมทนี้นะครับ บนสุดจะเป็นปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่อง แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะเป็นปุ่มสั่งงานด้วยเสียงนะครับ Google Assistant นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับ ซ้ายขวาขึ้นบนลงล่าง ตรงกลางจะเป็นปุ่มกดเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดดูแอปพลิเคชันนะครับ ตรงกลางจะเป็นปุ่ม back แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม home นะครับ แล้วก็จะเพิ่มเข้ามาปุ่ม Netflix อันนี้เป็นปุ่มไหลอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมกดแล้วมันไม่มา แล้วก็ด้านล่างสุดจะเป็นปุ่มควบคุมเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง โอเค มาดูความเร็วการเข้าแอปนะครับ จะลองเปิด Spotify อ่ะความเร็วจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเทียบกับสมาร์ททีวี Samsung ที่ผมใช้นะครับ ตัวสมาร์ททีวีที่มากับทีวี Samsung มันจะเร็วกว่านะ เพราะว่าตัวนั้นมันเป็น Tizen มันไม่ได้มีระบบอะไรเยอะเหมือนกับ Android นะครับ Android มันมีข้อมูลเยอะกว่า มันอาจจะช้าหน่อยเวลาเปิดนะครับ นี่ความเร็วการใช้งานแอปประมาณนี้นะครับ ความเร็วในการเข้าดู YouTube ประมาณนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตเราด้วยนะครับถ้าเน็ตช้ามันก็อาจจะเข้าช้าหน่อยนะครับแต่เวลาเข้ามาแล้วนะครับการใช้งานก็รวดเร็วดีเลยครับกดไปตามมือเลยอันนี้มันจะได้เปรียบกว่าสมาร์ททีวียี่ห้ออื่นนะครับเพราะว่า YouTube ส่วนใหญ่นะครับเวลาเราเข้ามาในตัวแอปพลิเคชัน YouTube มันไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับก็ทำให้เราไม่สามารถ search หาภาษาไทยได้เราต้องใช้มือถือโยนภาพไปอีกทีนะครับแต่มาในตัว Android TV นี่มันดีนะครับมันมีปุ่มสั่งงานด้วยเสียงผมจะลองค้นหาภาษาไทยดูนะครับ โลโซ นี่นะครับมาเลยดูความฉลาดของมันนะครับ <laughs> ง่ายมากแล้วก็ตัว Google Assistant นี่นะครับก็ไม่ได้กากๆนะครับเพราะอย่างที่รู้ในมือถือทำอะไรได้ในนี้ก็ทำได้หมดนะครับเช่นเราจะเช็คพยากรณ์อากาศนะครับอุณหภูมิในกรุงเทพมหานคร
ขณะนี้อุณหภูมิ 28 องศาในกรุงเทพมหานครค่ะ
หรือว่าเราจะให้มันบวกเลขก็ได้นะครับ1บวก1เท่ากับ
คำตอบคือ 2
หรือเราจะให้มันเปิดแอปก็ได้นะครับเปิดแอป Spotify นี่ดูนะครับความฉลาดของ <laughs> Google ถ้าเรามีอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวอื่นนะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับตัว Android TV ได้เหมือนกันนะครับเช่นตัวหลอดไฟนะครับที่มันสามารถทำงานร่วมกันหรือว่าอย่างอื่นนะครับอุปกรณ์ใช้งานไฟฟ้าภายในบ้านนะครับก็สามารถควบคุมผ่าน Google Assistant ได้นะครับนี่ Netflix นี่ดู Ultra HD 4K ได้นะครับสูงสุด 60 frame rate ด้วย เข้ามาในแอป Netflix ก็ค่อนข้างเร็วนะครับ เวลาปรับเสียงตัวปรับเสียงจะเหมือนในมือถือนะครับส่วนตัวแรกผมไม่ชอบแบบนี้นะ มันดูธรรมดายังไงไม่รู้ดูคล้ายมือถือนะครับ การควบคุมก็เหมือนสมาร์ททีวียี่ห้ออื่นนะครับตัวแอปพลิเคชันมันออกแบบมาเหมือนกัน อันนี้ภาพมันอาจจะไม่ได้คมชัดนะครับเพราะว่าเน็ตช่วงนี้นะครับมัน เน็ตมันช้าหน่อยนะครับ เอาเป็นว่ามันดู Netflix ได้สบายนะครับ ส่วนการเล่นเกมผมลงไว้4เกมนะครับมีเกม Crossy Road Minion Rush แล้วก็ Hungry Shark อีกเกมหนึ่งเป็นเกม BB Racing นะครับมี2เกมที่เล่นไม่ได้ Crossy Road กับ Minion Rush เล่นไม่ได้นะครับจริงๆมันน่าจะเล่นได้เพราะว่าน่าจะเป็นบั๊กที่ตัว Mi Box มากกว่านะครับเวลาเข้าตัวเกมแล้วกดปุ่มไม่ได้เลยนะครับมันไม่ตอบสนองเลยตัวเกม2เกมนี้นะครับส่วนเกม Hungry Shark กับเกม BB Racing ควบคุมได้ปกตินะครับส่วนการเล่นเกมกราฟิกก็สวยงามนะครับแต่การเล่นมันไม่ได้ลื่นขนาดนั้นนะครับมีอาการหนืดๆช้าๆบ้างบางครั้งนะครับภาพมันจะดู กระตุกกระตุกนิดหน่อย ส่วนการใช้งาน Google Cast นะครับก็ไม่ยากเข้าในแอปที่เราต้องการส่งภาพขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมเข้ามาใน YouTube นะครับ สังเกตว่ามันจะมีไอคอนเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นรูปสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นไปทีวีนะครับก็กดตรงนี้ แล้วก็มันจะแสดงชื่อ Mi Box อยู่นะครับ เลือก Mi Box เชื่อมต่อครั้งแรกอาจจะต้องกดที่รีโมทนะครับ ถ้าเน็ตเร็วมันก็เร็วนะครับ เราก็สามารถควบคุมจากมือถือได้นะครับ กดหยุดกดเล่นต่อก็ได้นะครับ หรือปรับเสียงก็ได้นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ตัว Google Cast นี้นะครับ สามารถโยนได้หลายแอปเลย ผมแนะนำมากนะครับตัว Google Cast นี้นะครับ ส่วนใหญ่แอปมันจะ support นะครับแม้กระทั่งแอป AIS Play นะครับ หรือว่าแอปดูทีวีของ True Move ก็มีฟีเจอร์นี้รองรับนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ถ้าเราจะดูฟรีทีวีนะครับ นี่ใครที่ใช้ One to Call ไปโหลดแอป AIS Play มานะครับ นี่ก็จะมีทีวีฟรีทีวีหลายช่องเลยนะครับ แล้วก็บางช่องที่มีในจานในนี้ก็มีนะครับ นี่มันจะมีสัญลักษณ์ Google Cast อยู่นะครับ และใครที่ใช้ True Move นะครับ ใช้ SIM 2 ก็สามารถดูบอลผ่านตัวกล่องนี้ได้นะครับ โยนภาพจากมือถือลองให้ดูนะครับ อันนี้ผมใช้ One to Call เสียดายไม่ได้ใช้ True นะครับ
เพื่อหาเบาะแสคนร้าย คาดว่าทำเป็นขบวนการ
กด
และอาจจะก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
โยนภาพ
จึงฝากเตือนประชาชนหากพบเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาตีสนิท และมีพฤติกรรมน่าสงสัย
นี่
ช่วงหน้าตำรวจปูพรม
แค่นี้นะครับดูทีวีได้แล้วนะครับ แล้วก็เวลาจะเลือกช่องเราก็มากดในมือถือนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่ามือถือนี้เป็นรีโมทนะครับ นี่ไม่ต้องไปลงแอปพลิเคชันอะไรให้ยุ่งยากนะครับ นี่แล้วจะบอกให้นะครับแอปดูทีวีนะครับของทางเครือข่าย AIS True Move อะไรนี้นะครับคุณภาพไว้ใจได้นะครับ คุณภาพคมชัดอยู่แล้ว แล้วก็ความเร็วในการดาวน์โหลดในการเปิดนะครับ เร็วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีโฆษณากวนใจนะครับ ไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับ ก็มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมือถือนะครับ เวลาเราโยนภาพขึ้นไปแล้ว เราก็สามารถปิดจอมือถือได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับกล่องพวกนี้นะครับ ก็คือ 1 เราต้องใช้รีโมท2อันนะครับ ต้องใช้รีโมททีวีเปิดทีวีอีก แล้วก็ต้องใช้รีโมทนี้ต่างหากนะครับ แล้วก็ 2 ตัว Mi Box มันไม่สามารถตั้งเวลาให้มันปิดอัตโนมัติได้นะครับ บางทีเราจะเปิดหนังเอาไว้ดูตอนที่เราจะนอนนะครับ เราก็สามารถตั้งได้แค่เวลาของทีวี ตัว Mi Box ตั้งไม่ได้นะครับ ทีวีดับ ตัวนี้ก็ไม่ดับนะครับ นี่แหละที่ผมไม่ชอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาบูตนะครับ ตัว Mi Box มันบูตค่อนข้างช้าเนื่องจากเป็น Android มันมีข้อมูลอะไรเยอะแยะนะครับทำให้ใครที่ใจร้อนนะครับ เปิดปุ๊บอยากจะดูเลยนะครับ ก็อาจจะหงุดหงิด อยู่บ้างนะครับ มันช้าแล้วก็เวลาเปิดแรกๆ มันจะมีอาการหนืดๆอยู่บ้างนะครับ โอเค วันนี้ก็มาพูดคร่าวๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหานะครับตัว Android Box นะครับ กล่อง Android เอาไว้ดูเอาไว้เชื่อมต่อกับ Smart TV นะครับ ก็แนะนำสำหรับใครที่มีทีวีรุ่นเก่าๆนะครับ อยากจะอัปเกรดทีวีให้สามารถใช้งาน Smart TV ได้นะครับ ก็แนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ใครที่มี Smart TV อยู่แล้ว แต่เป็น Smart TV รุ่นเก่านะครับ มันใช้งาน ค้างๆนะครับ ก็แนะนำอัปเกรดกล่องแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อทีวีใหม่ ถ้าทีวียังไม่พังนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับ ผมจะขายตัว Mi Box ใครที่สนใจสามารถ inbox มาหาผมได้นะครับ ผมจะขายราคาถูกๆ ติดต่อได้ผ่านทางแฟนเพจ nasmobile นะครับ มีรายละเอียดใต้ description นะครับ กดมาตรงนั้นนะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย